สวัสดีครับคุณแมท
สวัสดีครับยอด
ไหนวันนี้มีอะไรมาเล่าให้ฟัง
ก็เป็นคดีฆาตกรรมที่มีตุ๊กตามาเกี่ยวข้องอ่ะ
วันนี้เราเตรียมกันมาคุยกันสามคดีใช่ปะ
อ่าฮะ
โอเค
เอาเลยปะล่ะ
ได้ได้ได้ไหนขอดูหน่อยเตรียมอะไรมา
ก็คดีแรกอ่ะมันชื่อ17ตุ๊กตาปริศนาจากสกอตแลนด์นะ
อืม
คือเรื่องเนี้ย มันเกิดที่สกอตแลนด์ใช่ปะล่ะ
ครับผม
เออเรื่องมันเกิดขึ้นใน
มาเลยมาเลย
ปี1836เว้ย คือมันมีกลุ่มเด็กกลุ่มหนึ่งอ่ะ มันเดินทางออกไปล่ากระต่ายเว้ยบนที่ราบสูงแห่งหนึ่งในเมืองเอดินเบิร์ก
อ่ะฮะ
เออมันก็ล่าไปเรื่อยๆแล้วก็ไปเจอกับถ้ำถ้ำหนึ่งที่แบบ
ครับ
ลักษณะเหมือนโพรงกระต่ายอ่ะ
ผมกระต่าย
อือฮึ ไอเด็กพวกเนี้ย ก็ได้เข้าสำรวจภายใน แล้วก็พบกับ
อืม
โลงศพเล็กๆ17โลง ซึ่ง
17โมง
ในโลงศพอะทั้ง17โลงนะ มันมีตุ๊กตาไม้ที่ใส่เสื้อผ้าแตกต่างกันอยู่
ก็คือเด็กเข้าไปได้แล้วก็ยัดตุ๊กตาไว้อีก17ตัวข้างในโพรงอ่ะโอ้โหมันไม่ใช่โพรงกระต่ายแล้วกูว่า
ไม่มันอาจจะเป็นถ้ำแต่ว่าลักษณะปากถ้ำอะอาจจะเหมือนโพรงกระต่ายไง
<laughs> อ๋อแต่เข้าไปแล้วมันกว้างเงี้ยเหรอ
เออต่อ
อ่าอ่าอ่า
หลังจากนั้นอะไอเด็กกลุ่มเนี้ย ก็หัวใสเว้ย ก็เอาไอ้ตุ๊กตาทั้ง17ตัวออกมาขายให้กับ
อ่าฮะ อ๋อฉลาดแท้
พ่อค้า อืม ซึ่ง ต่อมาในปี 1901อ่ะไอ้ตุ๊กตาที่เด็กมันขายให้กับพ่อค้าก็ได้ถูกนำเข้าพิพิธภัณฑ์แห่งชาติของสกอตแลนด์เว้ย
เอ้า เดี๋ยวเดี๋ยวคือตอนแรกอะขายพ่อค้า
ใช่ก็ได้ตังค์ไปกินขนมเรียบร้อยอืม
ก็ได้ตังค์มาแล้ว แล้วพ่อค้าไปทำอีท่าไหนไม่รู้อยู่อยู่อยู่ไปอยู่มาไปอยู่ในพิพิธภัณฑ์เฉยเลย
อ่าไม่แต่ว่าระยะเวลามันห่างกันไง คือไอเด็กอะมันไปเจอตอน1836ใช่ป่ะ
อืม
แต่ว่าตุ๊กตามันถูกส่งให้พิพิธภัณฑ์อะในปี1901ไง
อ่ะ อ๋อคือตอนที่ส่งไปก็เป็นตุ๊กตาโบราณแล้วว่างั้น
ใช่ ซึ่งสันนิษฐานนะ ความคิดส่วนตัวว่า
อืมอืมอืม
พ่อค้า อาจจะเสียชีวิตใช่ป่ะ แล้วก็
อ่ะฮะ
มีคนไปเจอไอ้พวกตุ๊กตาพวกเนี้ยก็เลยส่งให้พิพิธภัณฑ์
อ๋อเข้าใจละ
สิ่งที่น่าสนใจอ่ะของเรื่องเนี้ยก็คือไอ้ตุ๊กตาทั้ง17ตัวมันอาจจะมีส่วนเกี่ยวข้องกับคดีฆาตกรรมเว้ยของเบิร์กและแฮร์
อืม
ซึ่ง คดีเนี้ยมันดันเกิดที่เอดินเบิร์กเหมือนกัน
อ๋อเป็นคดีดังของเมือง
ใช่แล้วต้องเท้าความก่อนด้วยว่าเบิร์กและแฮร์ ทำงานเป็นนักล่าศพเพื่อนำศพไปขายให้กับแพทย์ด้วย
ล่าศพ อ่ะฮะ
เออหลังจากเอาไปขายกับแพทย์ใช่ป่ะแพทย์ก็จะเอาศพอะไปชำแหละแล้วก็ศึกษาอนาโตมี
อ๋อ
ซึ่งอาชีพเนี้ยมันมีแบบรายได้มหาศาลเลยเว้ยในสมัยนั้นเพราะว่าทางการอ่ะอนุญาตให้แพทย์อ่ะสามารถใช้ศพที่เกิดจากนักโทษประหารอ่ะในการศึกษาได้
อืม
แต่ในสมัยนั้นอ่ะมันไม่ได้มีนักโทษประหารอ่ะทุกวันเว้ยเบิร์กและแฮร์มันก็หัวใสเว้ยปกติอ่ะเขาต้องล่าศพจากการขุดศพไปขายใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
เบิร์กและแฮร์มันล่าศพด้วยการฆ่าคน
อ่า
มันฆ่าคน
เข้าใจแล้วโอเคโอ้โหเยอะเลย
17 คนด้วยกันซึ่ง ทั้ง17ศพเนี่ยถูกฆาตกรรมโดยการทำให้ขาดอากาศหายใจเพื่อรักษาสภาพศพให้ออกมาดูดีที่สุด
อืม
เพื่อแบบขายให้ได้ราคาที่แบบสูงขึ้นหลังจากนั้นอ่ะในปี
อ๋อ
1829อ่ะไอ้เบิร์กและแฮร์ก็ถูกจับแล้วก็ถูกตัด
ฮะ
ชีวิตเว้ยเออประหารด้วยการแขวนคอ
อืมถือว่ากรรมตามสนอง
เมื่อเบิร์กและแฮร์ตายใช่ป่ะศพของพวกเขาอ่ะก็ถูกส่งให้แพทย์ไปชำแหละแล้วก็ศึกษาอนาโตมี
อืมแล้วมันเกี่ยวกับตุ๊กตายังไงวะ
ก็อย่างที่บอกไปก็คือว่าเบิร์กและแฮร์ฆ่าคน17ศพใช่ไหม
อ่ะฮะ
ซึ่งมันสอดคล้องกับจำนวนตุ๊กตาที่กลุ่มเด็กอะไปเจอก็คือ17ตัวด้วยกัน
อ๋อจำนวนมันใกล้มันเท่ากัน
ใช่เขาก็เลยสันนิษฐานว่ามันอาจจะมีส่วนเกี่ยวข้องกัน
อืมรายได้มันดีขนาดนั้นเลยเหรอ่ะมันต้องดีมากเลยดิคือแบบทำให้คนเราแบบลุกขึ้นไปฆ่าคนเพื่อเอาศพไปขายอะแสดงว่ารายได้มันต้องแบบ
มันก็น่าจะสูงมากนะสมัยนั้นอะ
อืมถือว่าปัญหาปากท้องเนี่ยก็ <laughs> มีทุกยุคทุกสมัยจริงๆคนเราที่ผมเตรียมมาเป็นเรื่องนี้ของผมเตรียมมาก็คือชื่อว่าคดีนักสะสมตุ๊กตาศพแล้วกันคดีเนี้ยเกิดขึ้นที่รัสเซียผู้ก่อเหตุเป็นหนุ่มโสดคนหนึ่งหนุ่มโสดอายุ47ปีอยู่กับพ่อกับแม่ก็คือไม่มีลูกไม่มีเมียนั่นแหละอยู่กับพ่อกับแม่โดนจับในข้อหาที่เขาเนี่ยไปขุดศพก็คือลักลอบไปที่สุสาน
อ่าฮะ
ขุดเอาศพกลับมา นะฮะปกติเนี่ยคนเราเนี่ยถ้าเป็นฝั่งไทยเนี่ยเราแบบไม่มีปัญหาเรื่องนี้อยู่แล้วเพราะว่าเราเผาปุ๊บเป็นเมรุเลยเหลือแต่เขาเรียกว่าอะไรนะเหลือแต่
กระดูก
เถ้าใช่ไหม
อ่าฮะ
เออใช่เถ้ากระดูกแล้วก็เอาไปโปรยเออแต่แบบว่าถ้าเป็นที่ยุโรปอะโดยเฉพาะที่รัสเซียเนี่ยสุสานมันก็จะเป็นแบบหลุมๆใช่ไหมล่ะ
ก็คือฝังเอา
เออไอใช่ใช่เขาจะมีโซนเป็นโซนสุสานฝั่งเอาไอ้นุไอเนี่ยก็แบบเตตะเวนเลยไปแบบ search ไปล่าแล้วก็แบบว่าขุดขึ้นมาเลยศพไหนถูกใจขุดหมดขุดแบบไม่สนใจใครขุดแล้วเอากลับบ้านแล้วก็เอามาแบบว่าทำเป็นตุ๊กตาแบบคล้ายๆมัมมี่อ่ะแล้วก็เอาไว้ในบ้าน
อืม
จุดที่น่าสนใจก็คืออาชีพของ ผู้ก่อเหตุหรือหนุ่มคนเนี้ยเขาประกอบอาชีพเป็น นักวิชาการ มีผลงานทางด้านของภาษาศาสตร์ประวัติศาสตร์โบราณคดี
อ่า
แล้วก็โหอะไรพวกเนี้ยแต่สิ่งที่หนุ่มคนเนี้ยสนใจเป็นพิเศษก็คือเกี่ยวกับเรื่องของความตายพิธีกรรมเกี่ยวกับความตายประเพณีการฝังศพอะไรพวกนี้ เป็นสิ่งที่เขาสนใจเป็นพิเศษ
อืม
ซึ่งมันไม่ใช่แบบว่าสาขาที่เขาเรียนมาโดยตรงความสนใจเนี่ยมันเกิดขึ้นตั้งแต่ตอนที่เขาเป็นเด็ก หนุ่มคนเนี้ยเคยแบบว่ามีประสบการณ์ที่แบบว่าแปลกประหลาดอยู่ครั้งหนึ่งในชีวิตซึ่งไอเนี้ยคือจุดเปลี่ยนเลยที่ทำให้มันกลายเป็นคนแบบเนี้ย ก็คือเขาเนี่ย มีโอกาสได้ไปงานศพของเด็กผู้หญิงคนหนึ่ง ซึ่งมันก็เกิดขึ้นตอนที่เขาอายุประมาณ13คือปกติเวลาไปงานศพใช่ไหมถ้าเป็นแบบ ปกติเราก็ไปร่วมงานปกติอะไรเฉยๆเลย แต่ว่าที่เนี่ยมันไม่ใช่อย่างนั้นเว้ย อยู่ดีๆเขาก็โดนบังคับแบบจับพลัดจับผลูให้ไปสวมแหวนคู่กับศพเหมือนแบบว่าแต่งงานกันอะ สวมแหวนไม่พอ ให้ไปจูบหน้าผากศพอีกอะไรประมาณนี้ถ้าเป็นเด็กคนอื่นนะแบบเปิดศพมาแล้วให้แบบไปจูบเนี่ยก็คงแบบทำใจยากใช่ไหมล่ะ แต่ว่าไอเด็กเนี่ยชอบ
อืม
เขาถูกใจสิ่งนี้ ก็เลยทำให้เขาเกิดความชอบมาตั้งแต่นั้นก็เลยแบบว่าไม่มักและที่จะสนใจคนธรรมดาแล้วเขาก็แบบว่าเริ่มเกิดพฤติกรรมไปเดินตามสุสานจนโตแล้วแบบด้วยความที่โตมาแล้วคิดแล้วอาชีพเป็นแบบนักภาษาศาสตร์นักโบราณคดีอะไรพวกเนี้ยคือมันก็ต้องอยู่กับแบบการศึกษาอะไรพวกนี้อยู่แล้วใช่ปะ
ใช่ใช่
คือเวลาแม่งไปเดินตามสุสานเนี่ยตึกตึกเดินไปมันก็ไม่มีใครสงสัยเลยเว้ยเออจากที่แบบว่าเขาไปแบบว่าสอบถามมาก็คือ แม่งเดินเท้าวันละประมาณแบบ30 โลได้เลยนะเว้ยคือเดินไกลมากอะ เดินไกลมากจากบ้านอะไม่ขับรถด้วยคือเดินเดินเพื่อแบบไปตามสุสานต่างๆแล้วก็ขุดศพมาสมมติวันไหนกลับบ้านไม่ทันก็นอนแม่งข้างนอกบ้านนั่นแหละแล้วก็อาศัยแบบว่า น้ำขังตามพื้นกินเอา <laughs> ก็ไม่รู้ว่าแบบว่าจะอนาถอะไรขนาดนั้น แล้ว พอกลับมาถึงเรื่องศพพอเขาขุดศพกลับมาใช่ไหมเขาจะเอาศพเนี่ยมาทำให้เป็นมัมมี่โดยการใช้แบบมัมมี่แบบขอเรียกว่ามัมมี่แบบ DIY แล้วกัน
อืม
คือถ้าเป็นสมัยก่อนนะเขาก็ใช้เกลือแล้วก็ใช้ เครื่องหอมนู่นนี่นั่นใช่ไหมในการทำมัมมี่อียิปต์
อ่าใช่ใช่
อันนี้ก็ประยุกต์ใช้หน่อยใช้เกลือคู่กับ เบกกิ้งโซดาไปซื้อตามซูเปอร์มาร์เก็ตเอา ไอ้เกลือกับเบกกิ้งโซดาพอเวลามันมาแช่อะไรเงี้ยมันจะทำให้แบบว่า ตัวผิวหนังอะมันแห้งกว่าปกติแล้วพอร่างกายศพมันไม่มีความชื้นอ่ะ การเน่าเปื่อยมันก็จะเกิดขึ้นช้าลงอะไรประมาณนี้
อืมอืม
พอได้ศพที่แห้งแล้วก็เอาศพที่แห้งเนี่ยไปใส่ถุงเท้ายาวใส่เสื้อคลุมใส่นู่นนี่นั่นให้มันดูเป็นตุ๊กตาการแต่งหน้าเพื่ออำพรางอะไรประมาณนี้แล้วก็แบกกลับบ้าน ซึ่งแบบว่า ความพีคมันอยู่ตรงนี้แหละ ความพีคมันอยู่ที่แบบว่าตอนที่แบกตุ๊กตาเข้ามาที่บ้านเนี่ยแล้วก็แบบว่าเอาตุ๊กตาไว้ในบ้านก็ทำตัวเหมือนมันเป็นตุ๊กตาจริงๆอะเอาไปดูทีวีเอาไปนั่งกินข้าว อวยพรวันเกิดโอ้โหคุยอย่างดีเหมือนเป็นลูกอะเออก็คือแบบทำอย่างเงี้ยจนแบบว่า พ่อแม่ที่อยู่ในบ้านอะ ยังไม่รู้เลยซ้ำว่าไอ้ตุ๊กตาที่ลูกแบบแบกเข้ามาทุกวันเนี่ยศพซึ่งแบบเออเขาก็อยู่กันมาอย่างนั้นอะจนกระทั่งแบบว่าเรื่องมันแดงขึ้นมาเพราะว่า แบบเออคุณแบบว่าเล่นขุดไปตั้งหลายศพอะซึ่งศพที่มีอยู่ในบ้านอะตอนที่ตำรวจไปจับได้คือ29ศพเลยก็คิดดูแล้วกันว่ามันต้องไปขุดแบบกี่สุสานอะแล้วเอาเฉพาะศพเด็กด้วยนะศพผู้ใหญ่ไม่เอา เอาเฉพาะศพเด็กแล้วต้องเป็นศพเด็กผู้หญิงด้วย ไม่ธรรมดาเขามีการเลือกเพราะงั้นน่ะ29ศพถือเป็นจำนวนที่ค่อนข้างเยอะเพราะว่าเขาเดินเท้าอย่างเดียวรอบๆบริเวณเมืองที่เขาอยู่ครับแล้วก็เพื่อให้ได้ศพพวกนี้มาสุดท้ายเนี่ยเขาก็โดนจับแล้วเขาก็โดนตัดสินว่าเอ้ยผิดจริงแต่ว่าคุณน่ะมีความผิดปกติทางจิตแล้วกันก็เลยส่งไปบำบัดก่อน ซึ่งทุกวันเนี่ยวันที่เราคุยกันอยู่เนี่ยเขาก็ยังบำบัดไม่เสร็จเลยยังไม่หายสักทีเพราะว่า เขาน่าจะเป็นหนักอยู่ อะไรประมาณนี้ก็ถือเป็นคดีที่สร้างความ สะเทือนใจให้กับพ่อแม่ของผู้เสียชีวิตคือคงจะรู้สึกสะเทือนใจมากเพราะว่าอยู่ดีๆคือมีพ่อแม่บางคนอะไปไหว้หลุมศพลูกทุกปีมารู้อีกทีอ้าวศพลูกหายไปตั้งนานแล้วถือว่าอุกอาจมากที่ทำเรื่องแบบนี้
ในห้องของเขาก็คือมี29ศพใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
ซึ่ง ขนาดของศพอะมันก็ไม่ใช่ตุ๊กตาแบบขนาดธรรมดา
ใช่ครับ
ผมสงสัยก็คือว่าตอนที่ เขานำเข้าไปในห้องอะ พ่อแม่ไม่รู้ได้ยังไงหรือว่า เขาเอาเข้าไปตอนที่พ่อแม่ไม่อยู่บ้าน
ก็เป็นไปได้นะฮะ
กับสิ่งที่ผมสันนิษฐานอีก อย่างหนึ่งก็คือว่า หรือจริงๆแล้วอะพ่อแม่ก็รู้ว่ามันคือศพ แต่ว่า ทำเป็น ไม่รู้ไม่เห็นอย่างเงี้ยครับ
ก็น่าสนใจนะครับเพราะว่า จากคำให้การของตำรวจหรือเพื่อนบ้านที่ไปอ่ะคือเวลาเปิดบ้านมาไปหาที่บ้านเคาะประตูเปิดมาคือได้กลิ่นแล้วคือมันมีกลิ่นของอะไรที่มันแบบว่า ตุตุอะ
อืม
ไม่ใช่กลิ่นธรรมดาซึ่งพ่อแม่ที่อยู่ในบ้านนั้นอ่ะไม่รู้ว่าชินกลิ่นหรือเปล่านะ เออ คือผมบอกเลยว่าถ้าเป็นแบบว่าที่ประเทศไทยหรือเป็นที่บ้านผมอ่ะไม่ได้ ตุ๊กตาเนี่ยไม่ได้คือมีกลิ่นเน่าๆอย่างเงี้ยแม่ผมเอาไปซักหมดอ่ะ
อืม
ซึ่งผมมาแปลกใจมากว่าทำไมพ่อแม่เขาไม่เอาไปซัก <laughs> หรือแบบว่าอาจจะห้ามยุ่งก็ได้อะลูกบอกไม่ต้องยุ่งอะไรเงี้ยเพราะว่าเขาโตแล้วไง แต่ว่า คือมันมีกลิ่นอ่ะเออเป็นผมผมก็คงเอาไปซักอ่ะ <laughs> ถ้าผมเป็นพ่อแม่นะซึ่งเนี่ยครับก็เป็นคดีอีกคดีหนึ่งที่เพิ่งเกิดขึ้นไม่กี่ปีที่ผ่านมาเองประมาณ10กว่าปี
ครับของผมอะมันมีอีกหนึ่งคดีครับเรื่องเนี้ยครับ ขอตั้งชื่อเรื่องว่าคิตตี้สยองแห่งเกาะฮ่องกงครับ
อืมใกล้บ้านเรามากขึ้น
ไม่ต้องบอกนะครับว่าตุ๊กตาเป็นอะไร
โอเคว่ามันอยู่ในชื่ออยู่แล้ว
ใช่แล้วครับคือเรื่องเนี้ยครับมันต้องย้อนกลับไปปี 2000 นะครับคดีเนี้ยเป็นคดีฆาตกรรมหญิงสาววัย 23 ปีนะครับ ที่ชื่อว่าฟานมันยีครับโดยที่
อืม
เหยื่อครับ ถูกชาย 3 คนนะครับ ลักพาตัวเข้าไปที่อพาร์ตเมนต์นะครับแห่งหนึ่งนะฮะ แล้วก็ถูก
ครับผม
ทรมานครับจนสุดท้ายครับ
อืม
เหยื่อก็ เสียชีวิตลงครับเพราะว่า
โอ้
ทนพิษบาดแผลไม่ไหวครับ
ทรมานจนตาย
ใช่ครับ หลังจากที่เหยื่อเสียชีวิตลงใช่ไหมฮะ ไอ้ชายทั้ง3คนเนี่ย ก็ทำการอำพรางศพโดยที่ หั่น ร่างกายของเธอออกเป็นชิ้นๆนะครับ แล้วก็เอาไปต้ม ต้มจนเปื่อยเลยเพื่อแบบ ทั้งดับกลิ่นทั้งทำลายหลักฐาน ก่อนที่จะเอาไอ้ชิ้นส่วนต่างๆอะ ไปทิ้งไว้ตามสถานที่รอบๆครับ
อืม
สุดท้ายมันเหลือแต่หัว ซึ่งกำจัดไม่ได้พวก
โอเค
ฆาตกรอ่ะหันไปเจอกับคิตตี้ที่อยู่ในห้องใช่ไหม
อืมอย่าบอกนะว่า
ใช่ครับเขาก็ผ่าคิตตี้ออกแล้วก็ ยัด หัวของเหยื่อเข้าไปในตุ๊กตา
นี่คือคิตตี้มันต้องตัวใหญ่มากเลยนะคือมันแบบไม่ใช่ไซส์ที่แบบว่าเราจะเอามากอดได้แล้วใช่ปะ โอ้ มันยัดหัวคนเข้าไปได้อะโอ้มันต้องแบบตัวแบบเหมือนที่เราไปปาได้ตามงานวัดเลยอะ
น่าจะไซส์นั้นฮะ
อ๋อ
ก็ไอเรื่องเนี้ยมันแดงขึ้นเพราะว่า หนึ่งในแฟนสาวของฆาตกรอ่ะเข้าไปแจ้งความกับตำรวจ
เอ้าทำไมทำงั้นนะครับ
ไอแฟนสาวเนี่ยได้เล่ากับตำรวจว่าตัวเธออ่ะถูกวิญญาณของเหยื่อตามรังควาน
อ๋อ
ทีเนี้ยเมื่อตำรวจอ่ะเข้าไปตรวจสอบสถานที่เกิดเหตุใช่ไหมก็พบกับกลิ่นเหม็นอะ เหม็นคาวเลือด แล้วก็คราบเลือดภายในห้องเมื่อสำรวจไปเรื่อยๆอ่ะก็พบกับมีดแล้วก็อุปกรณ์ทำครัวที่มี DNA ของเหยื่ออยู่
อ๋อคือไปตรวจ DNA ทีหลังก็ของเหยื่อนี่แหละ
ทีนี้ ตำรวจก็ไปเจอกับไอ้ตุ๊กตาคิตตี้เนี่ยแหละครับตำรวจเจอคิตตี้อ่ะ ก็เกิดความสงสัยเพราะว่าคิตตี้อ่ะมันก็มีคราบเลือดอยู่ด้วย
ท้องมันป่องกว่าปกติ
ทีเนี้ยก็เลยผ่าออกก็เลยเจอกับหัวของเหยื่อแล้วก็พวก อวัยวะภายในต่างๆ
อืม
คือเรื่องเนี้ยมันเป็นเรื่องที่ดังมากเลยของฮ่องกงใช่ไหม มีคนอ่ะเอาเรื่องเนี้ยไปสร้างหนังชื่อเรื่องว่า Human Pork Chop
อืมก็ตรงตามคอนเซปต์ เอาจริงๆนะอย่างแรกเลยที่ผมสงสัยนะ ทำไมมันไม่ไปหลอกคนที่แบบว่าเป็นคนฆ่าวะ <laughs> ถ้าเป็นผีจริงๆนะแล้วแบบปกติผีที่แบบตายแบบเนี้ยมันน่าจะมีแบบพลังแค้นพอสมควรอ่ะโอ้แต่ว่าจริงๆนะเรื่องนี้คือทำให้ผมรู้สึกแย่มากเลย จริงๆผม ผมคิดอย่างนี้นะเป็นผมนะถ้าสมมติว่าไม่มีใครไปแจ้งนะแล้วผมไปตำรวจแล้วผมบังเอิญไปเจอไอ้คิตตี้เนี่ย ผมคงจะกลัวคิตตี้ไปพักหนึ่งผมคงคิดว่าคิตตี้มันกินเข้าไปครับ
อันนี้ผมสงสัย เหมือนกันอย่างที่บอกไปว่าทำไมฆาตกรเขาถึง ไม่ทำลายหลักฐาน
อืม
ถูกไหมครับ
แต่ผมไม่เนียบเลย
ทั้งมีด ทั้งอุปกรณ์ที่เขาใช้ชำแหละ
ก็ถือว่าเป็น3คดีที่ หลากหลายรสชาติแล้วกันเท่าที่ผมได้ฟังวันนี้ ก็คดีแรกก็จะออกแนวแบบว่าเป็นแบบแนวย้อนยุคหน่อยเป็น กึ่งกึ่งประวัติศาสตร์ทำให้เราได้รู้ถึงบ้านเมืองในยุคนั้นว่าคนสมัยนั้นเขาทำมาหากินอะไร แล้ววิธีการทำผิดกฎหมายในสมัยนั้นน่ะแบบนี้มันก็ผิดนะอะไรประมาณนี้ ส่วนคดีที่สองมันก็เป็นคดีที่แบบว่าใหม่หน่อยครับก็เป็น คดีที่คล้ายๆกับคดีแรกแต่ว่าเป็น คดีที่ค่อนข้าง สะเทือนใจถ้าคิดถึงในมุมของผู้เสียหาย แล้วก็คดีสุดท้ายเนี่ยผมว่าเป็นคดีที่หนักสุดเลย คือ สมกับคำว่า ฆาตกรรมที่มีตุ๊กตามาเกี่ยวข้องจริงๆใช่คือใช้ตุ๊กตาอำพรางศพเลย
ครับ
ก็ไม่แปลกครับที่เรื่องนี้จะถูกเอาไปทำเป็นหนังผมว่ามัน element มันเหมาะมาก โอเคครับก็ ยังไงวันนี้ผมขอบคุณทุกคนนะครับที่รับฟังขอบคุณคุณมาร์ทมากที่มาแชร์เรื่องเล่าสนุกสนุกอย่างนี้
ครับ
ให้ฟัง ใช่ยังไง มีโอกาสหน้านะครับผมยังไงฝากกดติดตามช่อง BuayKem นะครับแล้วก็รายการบ๊วยคุยของเราไว้ด้วยเรามีเรื่องเล่าสนุกสนุกมาให้ฟังอีกเยอะแยะแน่นอน
สำหรับวันนี้นะครับพวกเรามาร์ชและยอชขอลาไปก่อน สวัสดีครับ
สวัสดีครับ